ที่นี่เราจะมองดูกันแนวหนึ่งซึ่งจะทำให้เห็นมองเห็นในความสูงตำ่ำเลื่อมล้ำกันอยู่ในระหว่างระดับของจิตใจอของชาวบ้านกับจิตใจของพุทธบริษัท ชาวบ้านนะก็ไม่เคยเป็นพุทธบริษัทไม่รู้เรื่องพุทธบริษัทที่แท้จริงเป็นแต่ตามธรรมเนียมนี้เป็นชาวบ้านเป็นแต่ตามบัญชีตามทะเบียนอะไตามเกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นพุทธบริษัทก็เป็นนี่อย่างยิ่งนี้เรียกว่ายัางเป็นชาวบ้านที่ถ้าเป็นพุทธบริษัทเป็นพระอริยเจ้าเกิดระเบียบขึ้นมาว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวนี่อย่างถูกต้อง ในระดับที่สูงกว่าชาวบ้านนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่างน่าอกขัน <c oughs> ว่าในสายตาอของพระอริยเจ้ากับในสายตาของชาวบ้านเนี่ยมันช่างต่างกันมากว่า <c oughs> การร้องเพลงนนในสายตาของพระอริยเจ้าหรือในอริยวินัยน,นั้นคือการร้องห้าง การเต้นรำป้อนรำนั่นคืออาการของคนบ้าการหัวเราะร่วนนั้นคืออาการของเด็กพรพระพุทธภาษิตติกนิบาตอันพุทธนิกายเล่มที่สิบอ็พารากราห้าปีเจ็ดไปเปิดรูก็ได้ ที่เขาแปลไปในหนังสือการมนิตก็มีใจความอย่างนี้เที่ยนกันนิดๆนี่เอาตามตรงที่มีในรูปพุทธภาติตในพระไตรปิฎกของเราเอง <c oughs> ชาวบ้านคนทั่วไปร้องเพลงสนุกสนานพอใจสวนเสเฮหานเหนื่อยก็ไม่รู้สึกในอริยะวินัยอยพระชจ้าท่านมองดูในลักษณะในฐานะมันเป็นการร้องไห้เราสังเกตดูคนที่ ร้องเพลงตะเบงเสียงคอเป็นเอ็นเนี่ยมันมีอาการเหมือนขนร้องไห้และยิ่งกว่านั้นก็คือว่ามันทำไปโดยอารมณ์เหมือนกับการร้องไห้ <c oughs> ที่การป้อนรำเส้นรำมันเหมือนกับอาการคนนบ้าง ถ้าเรามองตัวนี้เราจะรู้สึกว่าในขณะที่เราลุกขึ้นเต้นรําได้นั้นเราต้องมีความบ้าเกิน15เปอร์เซ็นต์น่มันจึงจะลุกขึ้นเต้นรําได้แต่ว่าเราพอใจอยู่วยกันทุกคนหรือทุกผลท,ทุกแห่งจึงไม่ถูกหาว่าเป็นอาการคนบ้าที่ <c oughs> บางคนชอบหัวเราะหัวเราะเป็นเรื่องสนุกและหัวเราะมากโดยไม่จำเป็นกับหัวเราะให้สือว่า ระอริยเจ้าหในอ,อริยวิน,นัยนี้จัดไว้ในฐานะเป็นกิริยาอาการฟังเด็กเด็กคอนนั้นถ้าหัวเราะให้น้อยลงก็จะด,ดีหรือไม่หัวเราะเลยก็จะยิ่งมีประโยชน์มาก <c oughs> นี่เป็นเครื่องแสดงว่าอริยอริยวินัยกับธรรมเนียมของชาวบ้านนะั้น ต่างกันอย่างไร <c oughs> การร้องเพลงการเต้นราการหัวเราะร่วนเนี่ยตามธรรมเนียมชาวบ้านไม่เป็นอะไรเป็นของธรรมดา <c oughs> แต่ในอะไรยูบินในนั้นมองดูแล้วมันทันสงสารหลืทันจัดว่าอย่างนี้ <c oughs> ที่นี้เราก็นึกต่อไปว่าเราควรจะเลื่อนชั้นกันบ้างเ,เลื่อนชั้นกันแตบ้าง <c oughs> อย่าอย่าเป็นชาวบ้านตลอดกาล <c oughs> สมัครมาอยู่ในสังคมของพระพุทธเจ้าคือมีควารมารู้มีสติปัญญาเพื่อว่าความทุกข์จะได้น้อยลงจะต้องไม่ทำตัวเองให้ลำบากเ,าเปล่าเกินความจำเป็นจะได้ผลอย่างนี้เราจึงเลื่อนจากระดับชาวบ้านมาเป็นพุทธบริษัทอยู่ในอริยวินัย นับเนื่องในอริยชนการมีพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าท่านทรงหวังว่าจะให้เป็นอริยชนมากขึ้นอย่าใเป็นบุคุชนคือชาวบ้านตามธรรมดาอยู่เลื่อนๆไปตลอดกลาล